เช็คด่วนเงินเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาท ใช้จ่ายอะไรได้บ้าง รับเงินช่องทางไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เปิดรายละเอียดเงินเยียวยา สองพัน บาท ที่ให้นักเรียนสามารถใช้จ่ายอะไรได้บ้าง และจะได้รับเงินจากช่องทางไหน โดยวงเงินทั้งหมดจะอยู่ที่ สองหมื่น ล้านบาท ครอบคลุม สิบเอ็ด ล้านคน หลังจากที่มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้เห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ปกครอง และนักเรียนด้านค่าใช้จ่ายทางการศึกษาจำนวน สองพัน บาทต่อนักเรียน หนึ่ง คน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับม หก ระดับอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวส ในกรอบวงเงิน สองหมื่นสามพัน ล้านบาท สำหรับผู้ปกครองที่ได้รับเงินเยียวยาจะสามารถนำเงิน สองพัน บาทนำไปใช้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของลูกหลานได้ดังนี้ หนึ่ง ค่าธรรมเนียมการเรียน สอง ค่าบำรุงการศึกษา สาม ค่าอินเทอร์เน็ต สี่ ค่าไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีมาตรการลดค่าใช้จ่ายในระดับอุดมศึกษาของนิสิตนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐและเอกชน ในระยะเวลาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยสามารถนำไปแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ดังนี้ สถาบันอุดมศึกษาของรัฐจะได้รับส่วนลดเป็นลักษณะร่วมจ่ายระหว่างรัฐ และสถาบันอุดมศึกษาในอัตรา หกต่อสี่ โดยค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษาส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ลดร้อยละ ห้าสิบ จำนวน ห้าหมื่นหนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละ สามสิบ และเกิน หนึ่งแสน บาท ลดร้อยละ สิบ โดยส่วนลดสูงสุดรวมกันไม่เกินร้อยละ ห้าสิบ สถาบันอุดมศึกษาของเอกชน ค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียมการศึกษา รัฐสนับสนุนในอัตรา ห้าพัน บาทต่อคน ส่วนช่องทางการรับเงินนั้น กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับเงิน สองพัน บาทก็คือ นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งภาครัฐและเอกชน และสถานศึกษานอกสังกัด ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม หก ระดับอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวส เบื้องต้นคาดว่าเงินดังกล่าวจะมีการจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายเงินตรงแก่นักเรียน นักศึกษา ผู้ปกครอง แล้วแต่กรณีในรูปแบบ จะเป็นเงินสดหรือเข้าบัญชีธนาคารก็ได้ โดยคนกลุ่มนี้คาดว่ามีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน วงเงินรวมที่ใช้ประมาณ สองจุดหนึ่งหก หมื่นล้านบาท สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ